สวัสดีครับ หมอลำจำจา Channel นะครับผม พามาหาเลาะเบิ่งทุ่งนานะครับ ข้าวกำลังเขียวงามเลยนี่ครับผม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับ สวยดีนะครับผม สีเขียว ธรรมชาติล้วนๆ หาเลาะ อันนี้ฝนเพิ่งเซาตกนะครับผม หลังฝนตก ไปครับ พาเบิ่งธรรมชาติ ที่ก็จะมีเสียงรถรบกวนแน่นะครับผม เพราะว่าเป็นถนนรอบเมือง อยู่ติดถนน ฟ้าหลังฝน ฝนตกลงมาใส่ไอ้ข้าวนะครับผม สีเขียวสวยงามดีนะครับ ครับ มากับรถ มื้อนี้เอามอไซค์คันใหม่มาครับผม อันนั้นเป็นเถียงนานะครับผม อยู่ข้างหลัง เถียงนา นี่ครับ ไปด้านท้องฟ้าตรงนั้น ไหนล่ะ นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ สวยดีนะครับผม <laughs> เบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับผม ปั๊บ ครับ อันนี้ทางยาวแล้ว เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับผม อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับผม นะครับ สวยดีนะครับ เดินไป ข้างถนนก็จะมีเป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม ครับ สีเขียวตลอดทางสวยนะครับผม บรรยากาศแถวรอบเมืองแถวบ้านผมนี่สวยดีนะครับผม ตรงนั้นจะเป็นป่ายางนะครับผม ด้านหลังผมป่ายาง เป็นของพี่น้องใกล้ๆ กันนี่แหละครับผม เป็นของพี่เพิ่น ป่ายาง คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แหละครับผม พามาเบิ่งธรรมชาติหลังฝนตกนะครับผม ธรรมชาติหลังฝนตกนี่ครับ เวลาฝนตกลงมาใส่ใบข้าวใบหยัง มันจะเป็นสีเขียวสวยดีนะครับผม พวกต้นไม้ต้นหยังก็เหมือนชะล้างพวกฝุ่นพวกอิหยังออกนะครับผม ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ใครที่เข้ามาชมช่องหมอลำจำจา Channel อะ ฝากติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจครับผม ครับ สวัสดีครับ